ครั้งนี้มันต้องเริ่มจากเวทเทรนนิ่ง
โป่งไม่อยากทามันเหนียวตัว
โป่งนั่นมันไวท์เทรนนิ่งหรือเปล่า
เอาเหรอ
มันต้องสร้างกล้ามเนื้อแขน
ทำยังไง
ทองทำให้มันดูที่เนี่ย
อ๋อ นี่ครับ นี่นะ
โอ้โหหยิบเหมือนเบาเนาะ
เบาครับเนี่ยอย่างนี้ก็ได้
เออเออ
อืมแค่นี้ วาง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 
เอา โอ้ย
โอ้ย โอ้โหตา
เออ
มันไม่ใช่เบาๆเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมแสดงว่าโป่งเนี่ยที่แขนมีแต่ไขมันไม่มีกล้ามเนื้อเลยเนี่ย
โป่งเอางี้ตอนที่ยกอะโป่งก็ออกเสียงช่วย
เออ
เผื่อมันจะช่วยได้ไง
มันมีพลัง
ใช่
เออ เออเออเฮ้ยยังใจหัวใจใจหัวเฉย ตา
เสียงน่ะเอาไว้ร้องตอนยกไอตอนยังไม่ยกไม่ต้องร้อง
เอาเหรอ
เออ
โอ้ย
เอ้าเฮ้ย
เออ อีกอีก
ไอ้ยัน
อีก
ไอ้
เก่ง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 เอ้ยโอ้ยโอ้โหเป็นไง
ไอ้ โอ้ย โหตา ไม่ไหวอะดิ
โอ้เอางี้ผมว่าเอาฝึกกล้ามท้องก่อนดีกว่า
เออฝึกกล้ามท้องเลยอะนอนเล่นเนี่ยเนี่ยตัวนี้
นอนยังไงเอาหัวไปไหนเนี่ย
ก็เอาหัวไปคนละฝั่งกับเท้าไง
ไม่ใช่ตาเขาหมายถึงว่าหันหัวไปทางนู้นหรือหันหัวมาทางนี้
อ๋อเออเออเออ
ทำไงครับขึ้นลงปกติใช่ไหม
เอ้ยถ้าขึ้นลงปกติแบบนั้นสร้างกล้ามเนื้อท้องได้ช้ามันต้องมีอุปกรณ์ช่วย
ยังไงครับตา
นี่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 ไอ้ท้องท้อง
ครับ
มึงเอาอันนี้ไป
ครับตา
เอาไว้ตีท้องให้โป่ง
อืมเพื่อ
เอามันช่วยกล้ามเนื้อท้องไงให้แข็งแรงอันนี้
เอ้านี่มาตีให้ให้มันเข้าจังหวะหรือไง
ไม่ใช่เดี๋ยวตาจะถืออย่างเงี้ยพอเองเด้งตัวขึ้นเอาหัวโขกมงเนี่ย ให้ดังมง
หัวแตกก่อนนะตานี่เล่นอะไรพี่เลนพี่เลนจริง งั้นตาทำให้ดูหน่อยได้ไหม
โอ้ยตาแก่แล้ว
อืม
ไอ้ทองทำให้มันดูหน่อยว่าเข้าใจยากวะ
โป่งทำไมไม่รู้เรื่องเลยอะ
ตีท้องตีท้อง
เอากล้ามเนื้อท้อง ข้างหลังไม่เป็นไร
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ท้องเนี่ยดูดูไอ้ท้องเนี่ย
ไอ้ทองไอ้หน้าเล่นลิเกหน้ามันหวาน
จริงเหรอ
เออไปหาลิเกไหมตารู้จักก็ยอดอร่อยเดี๋ยวฝากให้
โอ้ยลิเกดัง
โอ้ยยอดอร่อยนี่เพื่อนเลย
เหรอ
ไอ้นี่เจ้าชู้ไอ้ยอดอร่อยเนี่ย
เหรอ
โป่งนี่เอาเรื่องครับ
รู้ประวัติเหรอ
โดนเมียไล่แทงรอบรถบัสเลย
คุยคุยเรื่องลิเกสอนรามดีกว่าครับตา
คุยเรื่องยอดอร่อยดีกว่า ซื้อนมจืดไป ไปให้นางเอกลิเก
อ๋อเหรอเหรอ
เมียมาเจอพอดีวิ่งรอบรถเลยลิเกกลัวมีด
เฮ้ยสนุกว่าคุยเรื่องลิเกเนี่ย
เอ้เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงแปลกจัง
มีคนเล่าให้ฟัง
เอ๊ะมันต้องทำยังไงครับผมลืมแล้วครับตา
นอนลงแล้วก็เด้งขึ้นมาพอเด้งขึ้นมาแล้วก็เอาหัวเนี่ยมงท้องเนี่ยอ่ะ
อ่า ครับ ครับ
เอา เด้ง
เบาไปไหมตาผมไม่ค่อยได้ยินเลย
เบา
มันเบาไปอ่ะ
อ๋อได้เขาจะได้เป็นตัวอย่าง
ใช่เออเดี๋ยวพ่อเออนั่นเอา เด้ง เออดังเออให้กลางวันกันนิดแรง
มันช้าไปอ่ะเดี๋ยวโป่งช่วยนับดีกว่า
เออ เออ
ได้ได้
หนึ่ง
เดี๋ยวตาช่วยด้วย
หนึ่ง สองสอง
แดง
สาม โอ๊ย
น้าเก็บเลย เก็บเลย ดอกนี้ดอกนี้มีห่อเลือดแล้ว
เฮ้ย
เป็นไรเป็นไร
เอ้ยทำไมมันไม่ตรงอ่ะมันมันนูน
ไม่ใช่มันนูนมันโน
เห็นไหมได้ทั้งกล้ามเนื้อท้องกล้ามเนื้อหัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยกล้ามเนื้อขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหม
เออพูดฝรั่งได้ด้วยเมื่อกี้นี้
ฝรั่งว่าไง
โน